สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล เสนอรายการโภชนาการออนไลน์ รายการที่ให้สาระความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการ พบกันเป็นประจำทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น เอ็ม ยู ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยสาระประโยชน์ต่อสุขภาพ ท่านผู้ฟังคะ พืชผักที่คนไทยเรานิยมกินเป็นอาหารมีหลากหลายชนิด แล้วก็ยังหลากหลายสีสัน ท่านผู้ฟังคงอยากจะทราบว่าพืชผักเหล่านั้นกินแล้วได้ประโยชน์อย่างไรต่อสุขภาพบ้าง ขอเชิญรับฟังและรับทราบข้อมูลดังกล่าว จากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัชนีคงคาฉุยฉาย อาจารย์ประจำสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
การทานผักเยอะๆนี่นะคะไม่ได้เป็นอันตรายไม่มีไม่ทำให้เกิดโรคถ้ารับทานผักให้เป็นก็คือทานให้หลากหลายสาเหตุที่เขาทำให้เกิดโรคได้เพราะว่ามันมีการปนเปื้อนจากสารเคมีจากอะไรซึ่งอยู่ในนั้นแล้วก็ล้างไม่สะอาดนะฮะพอมันล้างไม่สะอาดปั๊บถ้าคุณกินผักชนิดนั้นซ้ำไปซ้ำมาซ้ำมาซ้ำไปสารเคมีที่อยู่ในการปนเปื้อนมันก็ไม่ออกพอมันออกมันขับออกได้ช้าเพราะนั้นมันก็เลยทำให้เกิดโรคขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นการทานผักที่ดีก็คือต้องทานผักให้หลากหลายให้หลากสีเพราะว่าอะไรแต่ละหลักแต่ละสีของผักก็จะมีคุณค่าของสารอาหารที่ต่างไปนะฮะโดยโดยเฉพาะคุณค่าสารอาหารของผักที่เราจะดูมากๆนี่ส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปของเกลือแร่วิตามินนะฮะแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระและโดยเฉพาะอย่างยิ่งใยอาหารใยอาหารที่เราเรียกว่ากากใยจริงๆไม่ใช่กากใยมันมีส่วนใยอาหารส่วนที่ดีมากๆก็คือช่วยกระตุ้นให้เรามีการขับถ่ายทุกวันการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายทุกวันสิ่งนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราไอสารพิษต่างๆที่ตกค้างมากับอาหารที่มันปนเปื้อนมาก็ขับถ่ายออกไปด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคนที่เป็นมะเร็งในลำไส้พวกนี้จะขับถ่ายน้อยมากนอกจากนั้นแล้วเนี่ยใยอาหารยังมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ช่วยในการ จับพวกคอเลสเตอรอลพวกไขมันตัวที่ไม่ดีอะฮะขับออกจากร่างกายเพราะ